สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีจอ ประจำเดือนกันยายน 2565 หรือปี 2022 การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน ในช่วงเดือนกันยายนนี้มีอิทธิพลของไพ่การเงินเข้ามาสถิตอยู่นะคะ ซึ่งถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ยังมีโอกาสต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะหรือเรื่องของโอกาสในเรื่องของการทำงานยังเข้าหาอยู่นะ เป็นเดือนที่มีอิทธิพลของไพ่ที่ดี เข้ามานะคะ สร้างอิทธิพลอยู่ ฉะนั้นคนที่เกิดปีจอเนี่ยนะคะ อาจจะต้องมุ่งเน้นในเรื่องของการทำงานนะคะ หรือว่าต้องสร้างผลงานให้มากๆหน่อย ไพ่ที่เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของเตปรากฏไพ่ถ้วยนะ พละกำลังของไพ่ถ้วยนี่ค่อนข้างน้อยนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์หรือเรื่องของความอ่อนไหวด้วยนะ รวมถึงเป็นเดือนที่อาจจะมีปัญหาเก่าๆกลับเข้ามาให้สะสาง หรืออาจจะเป็นเดือนที่เจอคนเก่าๆกลับเข้ามาด้วยนะ แล้วอิทธิพลของไพ่6ถ้วยนี้ก็คือเรื่องของความไร้เดียงสา เรื่องของความเด็กนะคะ ฉะนั้นในช่วงเดือนกันยายนนี้คนที่เกิดปีจออาจจะต้องนะคะ พยายามที่จะผลักดันตัวเองทำให้เกิดการเติบโตนะคะ ให้เยอะๆหน่อยนะ ก็เป็นอิทธิพลของไพ่ ที่เราจะต้องแบบใส่ใจนะคะ กับลูกค้ากลุ่มเก่าๆด้วยนะคะ หรือว่าคนเก่าๆที่กลับเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจการงานเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาเช่นเดียวกันนะในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายนี่เป็นตำแหน่งที่ต้องระมัดระวัง จะมีปัญหาความไม่เข้าใจกัน โดยเฉพาะปัญหาด้านการเงินเนี่ยต้องรอบคอบ หรืออาจจะมีคนนำความเดือดร้อนนะคะ ในเรื่องของการเงินมาให้ อันนี้ต้องไปปรับหรือไประวังรอบคอบนะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ถือว่าดี หน้าที่จะเข้ามานะคะ แก้ไขปัญหาให้หรือว่าเข้ามาเป็นที่ปรึกษาแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการทำงานหรือการประสานงานกัน ซึ่งยังทำให้นะคะ ตำแหน่งนี้ยังเข้ามาสนับสนุนดวงชะตาของคนที่เกิดปีจออยู่ ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้า เดือนนี้ถ้ามีการต่อเติม มีการซ่อมแซม อันนี้ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่เข้ามาแต่ก็ต้องรอบคอบ เพราะเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมงบจะบานปลาย เพราะว่าตำแหน่งของบ้านหรือร้านนี่ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะรวมถึงนะคะ คนไหนที่กำลังผ่อนบ้านอยู่หรือมีหนี้นะคะ ก็ต้องควบคุมเรื่องของการเงินด้วยนะ แล้วก็ต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องของขโมยขโจรด้วยนะ บ้านหรือร้านนี่ต้อง รักษาความปลอดภัยให้ดีนะ ไม่งั้นอาจจะมีข้าวของมีค่าสูญหาย หรือมีปัญหาด้านการเงินค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ จะทำอะไรก็ต้องวางแผนให้ดี โดยเฉพาะไม่ควรนะคะ ให้คนที่แปลกหน้านะเข้ามาอยู่ในบ้าน บางคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลูกน้องหรือบริวารก็ได้นะคะ ซึ่งเราก็อาจจะนำเข้ามาอยู่ในตัวบ้านหรือตัวร้านแหละ มันก็อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายบ้างนะ หรือมีค่าใช้จ่ายกับผู้ใหญ่ในครอบครัวนะ ตำแหน่งของบ้านหรือร้านค้ายังไม่ใช่ตำแหน่งของการเก็บทรัพย์การเงินนะ เดือนนี้เป็นตำแหน่งที่ค่าใช้จ่ายรั่วไหลออกไปเยอะ ก็ให้ไปตรวจสอบดูว่าตรงตำแหน่งไหนที่มีรอยแตกรอยรั่วรอยร้าว ถ้าทำการแก้ไขได้ก็ทำการแก้ไขปรับปรุงซ่อมแซม รวมถึงตำแหน่งไหนนะ หรือตำแหน่งของบ้านหรือร้านถ้ามีขยะ หรือมีสิ่งที่ไม่ได้เกิดประโยชน์แล้วนะคะ ก็ควรที่จะนำไปนะคะ บริจาคก็ได้นะ ให้ผู้อื่นนำไปใช้ประโยชน์จะเกิดกุศล นะหรือว่าบางคนที่ชอบแบบสะสมของเก่าแบบเราก็ต้องแบบทำให้สะอาดทำอย่าให้บังตัวบ้านหรือตัวร้านนะ จะทำให้ทรัพย์การเงินนะคะ ไหลเข้าตัวบ้านหรือตัวร้านมากยิ่งขึ้นนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องนี่ต้องระมัดระวังจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกัน คนที่เกิดปีจออาจจะรู้สึกอึดอัดใจนะในตำแหน่งของญาตินะคะ หรืออาจจะนำในเรื่องของปัญหามาให้นะคะ ในตำแหน่งของบริวาร อันนี้ถือว่าตำแหน่งบริวารดีนะ น่าที่จะได้บริวารที่เก่ง บริวารที่ขยันนะ เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการทำงาน หรือเข้ามาส่งเสริมดวงชะตา ในตำแหน่งของลูกหรือหลานเป็นเดือนที่จะมีข่าวดี อาจจะมีความสำเร็จเรื่องงานเรื่องการเรียนนะคะ หรือว่ามีเรื่องของข่าวดีบางอย่างปรากฏขึ้น รวมถึงเรื่องของการเดินทางต่างๆด้วย ถือว่าตำแหน่งนี้น่าที่จะเข้ามานะคะ ทำให้เกิดความสุขหรือเกิดความสำเร็จ ในตำแหน่งนะของเพื่อนร่วมงานถือว่าดีนะคะ เพื่อนร่วมงานน่าที่จะเข้ามาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง หรือยังทำให้การทำงานหรือการช่วยเหลือกันยังเกิดขึ้นนะ ในตำแหน่งของการช่วยเหลือก็มีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะ โดยเฉพาะนะคะ คนผิวคล้ำหรือคนผิวขาว อาจจะเข้ามาให้การช่วยเหลือกัน คนที่เกิดปีจอนะ ก็คิดเรื่องของการเงินการลงทุนนะ ถือว่าเป็นความคิดที่ยังส่งผลในด้านดีนะคะ รวมถึงนะคะ อาจจะต้องการความช่วยเหลือนะ หรือต้องการคำแนะนำนะคะ จากผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วย อันนี้ถือว่าเป็นความรู้สึกที่กระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็นะคะ แนะนำว่าเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ต้องใจเย็นๆนะคะ แล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้ข้อมูลในเรื่องของการทำงานหรือการลงทุนด้วยอย่ารีบร้อนนะ ต้องใจเย็นๆ ต้องรู้จักที่จะเข้าหาผู้ใหญ่ให้มากยิ่งขึ้น รวมถึงนะคะเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลอย่าให้ขาดนะ จะเป็นสิ่งเดียวที่เป็นเกราะคุ้มครองนะคะ หรือเกราะป้องกันคนที่เกิดปีจอนะคะ การทำงานของคนที่เกิดปีจอนะคะ อิทธิพลของไพ่การทำงานปรากฏขึ้นถึง1ใบนะ ก็เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการประสานงานกัน โดยเฉพาะอาจจะได้เจอคนเก่าๆนะ กลับเข้ามายื่นเงื่อนไข ยื่นข้อเสนอต่างๆในเรื่องของงานหรือธุรกิจหรือยังได้รับการช่วยเหลืออยู่แต่พอเข้าไปสู่ในช่วงกลางเดือนไปแล้วนะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ซึ่งต้องระมัดระวังนะคะแต่มองว่านะคะปัญหาต่างๆยังคลี่คลายไปได้ทำให้การทำงานหรือการประสานงานกันยังเกิดความลงตัวและทำให้เกิดการเคลื่อนไหวที่ดีนะหรือว่าเกิดการเติบโตในเรื่องของการทำงานมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะฉะนั้นถ้ามองแบบนี้มันก็มีไพ่เสียหายอยู่ใบเดียวเท่านั้นแหละตำแหน่งของผู้ใหญ่แล้วก็ตำแหน่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานที่นะคะบางคนก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องผู้ใหญ่นะแต่สถานที่มันยังไม่พร้อมมันเกิดความล่าช้า หรือว่านะคะตำแหน่งที่เป็นปัญหาของผู้ใหญ่เนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกันแต่ก็จะมีคนมาเป็นที่ปรึกษาให้ แล้วก็ทำให้เรื่องของการทำงานนะยังกลับมาสนับสนุนกันหรือกลับมาเคลื่อนไหวนะที่เกิดสภาพคล่องกว่าเดิมด้วยฉะนั้นถือว่างานยังส่งผลในด้านดีนะคะส่วนในเรื่องของการเงินคนที่เกิดปีจอนี่ต้องมองว่าในช่วงเดือน กันยายนนี้มีอิทธิพลของไพ่การเงินเข้ามาสถิตอยู่ถือว่าโอกาสเรื่องรายได้เรื่องการเงินนี่เกิดขึ้นแน่นอนนะคะแต่อิทธิพลของไพ่ที่ดึงออกมานี่ยังเห็นปัญหาค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นโดยเฉพาะนะคะตำแหน่งของไพ่การเงินก็คือไพ่5เหรียญเนี่ยยังโผล่ขึ้นมาในช่วงเดือนนี้อยู่ซึ่งนะคะอาจจะบอกว่าคนที่เกิดปีจออาจจะมีค่าใช้จ่ายนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมร้านหรือบางคนก็กำลังผ่อนอยู่รวมถึงนะอาจจะมีค่าใช้จ่ายนะที่รั่วไหลออกไปตรงจุดนี้แล้วก็ปัญหาการเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้ใหญ่นะคะก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะเรื่องของเงื่อนไขเรื่องของเอกสารต่างๆก็ต้องตรวจสอบให้ดีบางคนนี่ถูกเรียกนะในเรื่องของเอกสารบางอย่างหรือถูกตรวจสอบในเรื่องของเอกสารด้านการเงินด้วยก็ไปรอบคอบตรงส่วนนั้นนะคะแล้วก็เป็นเดือนที่ไม่ควรค้ำประกันให้ใครนะบางคนแบบค้ำประกันให้กับญาติมาก่อนนะคะหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของสัญญาบางอย่างเลยซึ่งอาจจะทำให้กระทบในเรื่องของการเงินแล้วทำให้เกิดค่าใช้จ่ายนะคะเดือนนี้ก็เลยเป็นเดือนที่รายได้ยังเข้ามาแต่ค่าใช้จ่ายยังมากฉะนั้นยังต้องรัดเข็มขัดหรือวางแผนให้ดีเดือนนี้มีโอกาสถูกหลอกถูกโกงไหมมีนะอิทธิพลของไพ่5เหรียญนี้สามารถทำให้เรามีปัญหาการเงินได้ทุกเรื่องเลยมีเหตุไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะรวมถึงไม่ควรนะคะให้ใครหยิบยืมเงินนะนี่ต้องรอบคอบและอย่างที่เตือนไปตอนต้นในตำแหน่งของบ้านหรือร้านต้องตรวจสอบให้ดีเพราะอาจจะมีข้าวของมีค่าสูญหายนะคะหรือว่ามีปัญหาค่าใช้จ่ายซึ่งจะต้องระมัดระวังนะคะส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักต่างวัยนะคะหรือว่าอาจจะมีคนเก่าๆกลับเข้ามาในเรื่องของความสัมพันธ์รักนะคะ คนโสดไม่ต้องรีบร้อนนะคนโสดต้องใจเย็นๆนะอาจจะมีปัญหาการคบซ้อนเพราะเดือนนี้เห็นอิทธิพลของไพ่นะคะ รักแทรกซ้อนปรากฏขึ้นอยู่นะคะแต่มองโดยรวมแล้วเนี่ยในเรื่องของการคบซ้อนเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ รู้อะนะคะแต่ว่าเป็นการคบซ้อนที่เหมือนกับเราต้องการเวลามากกว่านี้คนโสดอาจจะต้องการเลือกหรือต้องการที่จะดูใจตัวเองก่อนว่าความสัมพันธ์ที่เข้ามาเนี่ยนะคะเราควรจะเลือกใครนะหรือบางคนเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องของการคบซ้อนที่เราไม่รู้เรื่องเลยนะว่าอีกคนนึงเขาคบซ้อนเนี่ยเราเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เข้ามาคนโสดอาจจะต้องตรวจสอบนิดนึงว่าคนที่เข้ามาเขามีคู่หรือมีครอบครัวหรือยังในบางกรณีเนี่ยคนโสดพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายจะเป็นความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้หย่าขาดนะคะอย่างชัดเจนแต่ว่าเขาแยกกันอยู่กับภรรยาหรือสามีแล้วล่ะ นะแต่ยังไม่ได้หย่าไงมันก็จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์แบบนี้นะคะฉะนั้นคนโสดอาจจะต้องไประมัดระวังเรื่องของการคบหานะคะหรือว่าอาจจะต้องใจเย็นๆนะคะในเรื่องของการพูดคุยกันนะให้เยอะๆหน่อยนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะก็เป็นความสัมพันธ์รักที่เป็นคู่ที่ดีอาจจะมีปัญหากันมาก่อนนะมีความระแวงสงสัยมีความหึงหวงกันแต่ก็มีการกลับมานะคะปรับความเข้าใจกันโดยเฉพาะผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาเป็นตัวกลางนะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์หรือการกลับมาคืนดีกันนะคะมีสถานการณ์ที่ดีมากขึ้นแต่เดือนนี้ก็ต้องระมัดระวังนะเพราะยังเห็นปัญหาเก่าๆกลับมาอยู่โดยเฉพาะคนเก่าๆที่เคยเข้ามาแทรกกลางระหว่างความรักหรือว่าเคยมาเป็นมือที่3อาจจะกลับเข้ามานะคะแทรกกลางทำให้เรื่องของครอบครัวหรือว่าในเรื่องของชีวิตรักอาจจะประสบปัญหา มือที่3เหมือนเดิมนะอันนี้ต้องปรับนิดนึงแล้วก็ต้องใจเย็นๆไพ่ยิปซีพยากรณ์บอกไม่ต้องไปกังวลใจอะไรทั้งสิ้นให้ใช้ความใจเย็นให้มีสติ เพราะยังไงนะคนที่เกิดปีจอก็เป็นเบอร์1นะคะแล้วยังสามารถแก้ไขปัญหาไปได้นะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายให้ระมัดระวังเรื่องของการติดเชื้อหรือปัญหาโรคเก่าๆอาจจะกลับมาอาการอักเสบในลำไส้หรือระบบขับถ่ายไม่ค่อยดี โรคหวัดโรคภูมิแพ้แล้วก็มีเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อ มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคเครียดนะคะก็เครียดเรื่องเงิน แล้วก็อาจจะมีเรื่องของความกังวลใจนะคะเข้ามาด้วยนะแล้วก็ปัญหาด้านสายตาต่างๆคุณสุภาพสตรีเนี่ย มีปัญหาบริเวณทรวงอกเต้านม ถุงน้ำดีท่อน้ำดี กระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบนะอันนี้ให้ไปตรวจสอบดูนะคะแล้วก็นะคะระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาท แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเองที่ต้องไปใส่ใจนะสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วยซึ่งก็ต้องไปดูแลใส่ใจกันให้มากๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์จะสรุปว่าอย่างไร ไพ่ยิปซีพยากรณ์เขาบอกว่าการทำงานเป็นเดือนที่มีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจโดยเฉพาะนะคะยังรอในเรื่องของสัญญาบางอย่างหรือรอการตัดสินใจอยู่เดือนนี้ไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจให้ใจเย็นๆนะคะรอดูสถานการณ์ไปก่อนจะมีคนเข้ามาให้ความคิดหรือเข้ามาให้ความช่วยเหลือนะคะในเรื่องของการตัดสินใจได้ดีมากขึ้นเอกสารด้านการทำงานให้ตรวจสอบให้ดีถือว่าไพ่ใบนี้ถึงแม้ว่าจะมีความลังเลสงสัยหรือยังมีความล่าช้าบ้างแต่ยังเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ก็ให้ไประมัดระวังเรื่องของเอกสารในเรื่องของการทำงาน และถ้ามีเรื่องของปัญหาอะไรให้เข้าไปสื่อสาร ให้เข้าไปพูดคุยนะคะ จะทำให้เรื่องของการทำงานนี้ดีมากยิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะไพ่ยิปซีก็สรุปว่าการเงินยังดีนะสำหรับคนที่เกิดปีจอ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรยังแก้ไขปัญหาไปได้ รวมถึงนะคะยังมีคนนะคะที่มีฐานะการเงินเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือเข้ามาอุปถัมภ์อยู่ โดยเฉพาะคนที่กำลังเดินเรื่องกับสถาบันการเงินต่างๆนี่ยังถือว่าเกิดโอกาสมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นตัวแปรนะที่จะมาบอกคนที่เกิดปีจอได้ว่าบางคนเนี่ยอยากจะลงทุนทำธุรกิจแหละ แต่ไพ่โดยรวมมันมี5เหรียญ ปกติถ้ามี5เหรียญไม่ควรลงทุนในเรื่องของการเงินนะคะ แต่ถือว่าไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงิน คนไหนที่ลงทุนไปแล้วไม่ต้องเครียดนะ ถือว่าในเรื่องของการที่เราลงทุนไปอ่ะมันมีโอกาสที่จะมีเรื่องของกำไรกลับเข้ามา อันนี้ถือว่าการเงินนี่ยังเกิดโอกาสหรือยังเกิดกำไรหรือพลิกฟื้นเนี่ยในเรื่องของการเงินได้นะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักจากการทำงานนะคะ แต่ความสัมพันธ์ยังต้องใช้เวลานะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยเป็นความรักที่เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องของธุรกิจ เรื่องของการทำงาน อันนี้ให้หาเวลาใกล้ชิดกันด้วยนะ ไม่อย่างนั้นมันก็จะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันนะคะ แต่ก็ถือว่ายังเป็นไพ่ที่ดี ถ้าหาเวลาหรือปรับกันได้นะ ก็ยังสามารถที่จะกลับมานะคะ พูดคุยกันนะคะ หรือพัฒนาฟื้นฟูแก้ไขปัญหาในเรื่องของความรักได้ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายถือว่านะไพ่ยิปซีบอกว่าสุขภาพร่างกายยังแข็งแรงอยู่ แต่สิ่งที่อาจจะมีปัญหาก็คือเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็เรื่องของการอักเสบตามข้อกระดูกต่างๆ รวมถึงปัญหาด้านเส้นผมนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขบอกว่านะคะ การทำงานถือว่าเป็นเดือนที่เกิดโอกาส บางคนอยู่ในช่วงที่มีความรับผิดชอบเพิ่มหรือมีเรื่องของการเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆด้วยนะ ถือว่าเป็นเดือนที่อาจจะต้องพัฒนาตัวเองหรือใส่ใจกับเรื่องของการทำงานหรือความรับผิดชอบใหม่ๆที่ได้รับด้วย บางคนก็อยู่ในช่วงที่กำลังฝึกอบรมงานหรือได้รับหน้าที่ฝึกอบรมงานเด็กหรือบริวารนะคะ ก็ถือว่ายังเป็นไพ่ที่เกิดโอกาสเรื่องของการทำงานอยู่นะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยไพ่แสงสุขก็บอกว่ารายได้การเงินยังดี ถึงแม้ว่าจะมีความรับผิดชอบหรือมีค่าใช้จ่ายมากนะคะ แต่ถือว่ารายได้การเงินยังเคลื่อนไหวนะในสถานการณ์ที่เกิดสภาพคล่อง คือบางคนมีเหตุให้ต้องใช้จ่าย แต่ใช้จ่ายในทางที่เราแบบอยากจะใช้จ่ายอะใช้จ่ายกับเรื่องของความสุขบ้าง ใช้จ่ายในเรื่องของการลงทุนบ้างนะคะ อันนี้ก็ถือว่าการเงินยังแก้ไขไปได้นะ หรือกำลังจะไปหยิบยืมเงินคนอื่นเขาอะนะคะ ผู้ใหญ่จะให้ยืมไหมก็ถือว่าไพ่แสงสุขเขายังมีโอกาสนะคะในเรื่องของการได้รับโอกาสหรือการช่วยเหลือด้านการเงินอยู่นะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับไพ่แสงสุขก็บอกคนโสดเนี่ยมีโอกาส ที่จะได้เริ่มต้นนะแต่ความสัมพันธ์รักนะคะยังไม่ชัดเจนนะคะ โอกาสที่เข้ามามันยังเป็นช่วงเวลาที่เราต้องพัฒนาหรือพูดคุยกันไปก่อนเรื่อยๆนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยเป็นความรักที่ต้องปรับกันนะคะ เป็นความรักที่ต้องพยายามที่จะฟื้นฟูแก้ไขในเรื่องของชีวิตรักชีวิตครอบครัวด้วย โดยเฉพาะเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เรื่องของการเดินทาง เรื่องของการพูดคุย เรื่องของการเจรจาสื่อสารกันเนี่ยต้องถนอมน้ำใจกันบ้างนะ ต้องปรับใหม่ จะทำให้เรื่องของความรักยังกลับมานะคะ พูดคุยกันได้นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพไพ่แสงสุขบอกให้ระมัดระวัง เรื่องของอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อ ปวดเหงือกปวดฟันนะคะ แล้วก็มีปัญหาอาการปวดแบบลำคออ่ะ ปวดคอ ปวดท้ายทอยแบบเนี้ย คอเคล็ด แล้วก็มีอาการ ปวดขาปวดหัวเข่ายืนนานค่ะ มีอาการอักเสบในช่องปากร้อนในบ้างพูดเยอะนะ อันนี้ก็คือดื่มน้ำน้อยอ่ะ ให้ดื่มน้ำเข้าไปให้เพียงพอด้วยนะ สุขภาพร่างกายก็จะดีมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงวันอาทิตย์นี้ยังถือว่าดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะเจออิทธิพลของไพ่ถ้วยเข้ามา แต่ยังได้รับการช่วยเหลือหรือยังมีลูกค้านะคะ ประจำเข้ามาให้โอกาสอยู่ คนที่ทำงานประจำก็ถือว่ายังส่งผลด้านดีกับเรื่องของการทำงาน ถ้าถามว่าจะย้ายงานไปที่ใหม่ได้ไหม นี่ยังเจอไพ่ถ้วยเก่า หรือไพ่ที่เก่าเข้ามาทับในวันของตัวเองอยู่ ฉะนั้นคนเก่าๆหรือที่ทำงานเก่านะคะ ยังเป็นที่ที่เราจะต้องทำต่อไป และยังสามารถที่จะสร้างโอกาสหรือสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวเองด้วยนะส่วนในเรื่องของการเงินก็รายได้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดมีโอกาสพบรักต่างวัยนะ หรือว่าอาจจะมีคนเก่าๆกลับเข้ามาพูดคุยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดี ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามจะกลับมาดูแล take care ใส่ใจกัน หรืออาจจะพูดคุยกันในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจนะคะ หรือการวางแผนซื้อบ้านนะ หรือการอยู่ด้วยกันในอนาคตนะ อันนี้ถือว่าดีมากๆนะคะ ฉะนั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ มีโอกาสที่จะเจอคนเก่าๆกลับเข้ามา หรือดวงชะตาเนี่ยอาจจะต้องนะคะ ไปจับสิ่งเก่าๆนะ เข้ามาสร้างเป็นอาชีพนะ นี่ลองไปคิดดูนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันจันทร์เนี่ยนะคะ ถือว่าโดดเด่นในเรื่องของการทำงานนะ โดยเฉพาะการประสานงานกันเป็นคู่นะ มีหุ้นส่วนมีคู่หู แล้วก็อาจจะมีเรื่องของที่ปรึกษาในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ คนที่ทำงานประจำมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ อันนี้ถือว่าผลงานค่อนข้างดีนะคะ เป็นเดือนที่มีความกระตือรือร้นหรือขยันมากๆ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้มาจากงานนะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดก็เหมือนกันค่ะ พบรักจากการทำงาน เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งพูดคุยกันน่ะ อันนี้ถือว่าต้องใช้เวลา ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังช่วยเหลือกัน ยังเป็นที่ปรึกษากันนะ ฉะนั้นก็ยังถือว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าคู่ครองคนรักของคนที่เกิดวันจันทร์น่ะอาจจะเป็นคนที่มีเหตุผล เป็นคนที่มีหลักการน่ะ ใครๆเขาก็อยากจะเข้ามาคุยด้วย ใครๆเขาก็อยากเข้ามาขอความแนะนำนะ มันอาจจะเกิดปัญหามือที่3แหละ หรือเกิดความหึงหวง หรือเกิดความเข้าใจผิดได้ อันนี้ก็ต้องพยายามไปปรับกันนะ แล้วก็อย่าไปหึงหวงกันมากนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันอังคารนะคะ ถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินการบัญชีงานด้านสินเชื่อ ขายของเก่า ขายของมือสองนะคะ หรือว่าทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการรีไซเคิลต่างๆนะ อันนี้มองว่า ถูกโฉลกนะ เรื่องของการเก็บนะคะ สิ่งของนะคะ หรือว่านำมารีไซเคิลขายใหม่แบบนี้นะคะ อันนี้มองว่าถูกโฉลกหมดเลยนะ แล้วก็ลงรับจำนำด้วย แต่ถ้าไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้ อันนี้ต้องรอบคอบนะ จะมีปัญหาเรื่องของการทำงาน บางคนนี้ความดื้อรั้นทิฐินะ อาจจะออกจากงาน กลายเป็นคนว่างงาน หรือว่าด้วยอารมณ์นี่แหละ ทำให้นะคะ ถูกบีบให้ออกจากงานด้วยนะคะ ฉะนั้นคนที่ทำงานประจำนี่ต้องระมัดระวัง ปัญหากับเพื่อน ปัญหากับหัวหน้านะคะ นี่ต้องรอบคอบด้วย การทำงานจะติดขัดไม่ราบรื่นหรือยังไม่ก้าวหน้านะ การเงินนี่ก็ต้องรอบคอบที่สุดเลย คนที่เกิดวันอังคารนะคะ ถึงแม้ว่าเดือนนี้จะมีอิทธิพลของไพ่รายได้เข้ามาก็จริงนะ แต่วันของตัวเองไปติดเสียเรื่องการเงิน ก็คือบางคนมีหนี้อยู่แล้ว เงินเข้ามามันไม่พอใช้หนี้ มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วเดือนนี้ไปเจออิทธิพลของไพ่แบบการเงินเสียหายเข้ามาทับอีกรอบนึงอีก ก็ย่ำแย่เรื่องของการเงิน เพราะว่ามีหนี้ไม่พอนะ ยังมีโอกาสจะถูกหลอกถูกโกงด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาสร้างปัญหาด้านการเงินให้ ฉะนั้นคนที่เกิดวันอังคารไม่ควรเคลื่อนไหวด้านการเงิน แล้วก็ไม่ควรลงทุนอะไรเลย อดใจไว้ก่อนนะ รอดูสถานการณ์ไปก่อน ถ้ามีคนเข้ามาหยิบยืมเงิน หรือชักชวนไปทำอะไรให้หลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะ ถึงมันจะน่าสนใจอะไรก็ตาม หรือว่าการเงินที่เข้ามามันมีโอกาสก็ตาม แต่ว่าตัวเราเองเนี่ยมันติดไพ่การเงินเสียนิดนึง ฉะนั้นนะคะ ไม่ควรรีบร้อนเด็ดขาดนะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนี้ไม่โดดเด่นนะคะ ให้หลีกเลี่ยงไปก่อนนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหาชีวิตรักชีวิตคู่กัน อันนี้ให้ไปปรับปัญหาเรื่องเงินนี่แหละ บางคนก็มีปัญหาเรื่องบ้านเรื่องทรัพย์สิน บางคนก็นะคะมีปัญหาเรื่องลูกนะคะ ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเลี้ยงดูค่าเลี้ยงดูต่างๆเนี่ยนะคะ อันนี้ก็ต้องไปพยายามที่จะพูดคุยกันให้ดีๆแหละ มันไม่มีทางที่จะ ใช้อารมณ์แล้วมันทำให้เกิดความสำเร็จนะ ทุกอย่างในช่วงนี้คือต้องใจเย็นๆ ต้องพูดคุยกันด้วย เหตุผลนะคะ จะทำให้ทุกอย่างไม่บานปลายนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันพุธนะคะ ถือว่าส่งผลในด้านดีนะ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของความคิดที่จะไปเรียนรู้ หรือไปอบรมงานไปสัมมนางาน มีความคิดที่จะเรียนต่อ หรือบางคนนะในเรื่องของการทำงานนี่ก็มีผู้ใหญ่นะคะ เข้ามาให้การช่วยเหลือทุกเรื่อง อันนี้มองว่ายังเป็นที่ผลของไพ่ที่ดีนะคะโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีเนี่ยจะเข้ามานะคะ ให้คำแนะนำนะ หรือเข้ามาให้การช่วยเหลือทุกอย่างเลย ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีนะคะ ยังมีดวงที่มีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงินอยู่ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสพบรักนะ อาจจะพบรักต่างวัยนะคะ หรือว่าอาจจะมีผู้ใหญ่ชักนำความสัมพันธ์มาให้นะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังอุปถัมภ์ซึ่งกันและกัน และเป็นคู่ที่ศีลเสมอกันด้วย เดือนนี้นะคะ ควรที่จะหาเวลาไปทำบุญนะ แล้วก็สร้างสมนะคะ ในเรื่องของบารมีรักคู่กันนะ จะทำให้ดวงชะตานะคะ มีความสุขเพิ่มยิ่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนี่ถือว่าส่งผลดีนะธุรกิจการงานเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการเคลื่อนไหวอาจจะมีเรื่องของการเดินทางหรือว่าอาจจะมีข่าวทางไกลหรือมีคนมาเยือนนะคะซึ่งก็น่าจะทำให้ธุรกิจการงานเติบโตโดยเฉพาะคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่งธุรกิจด้านการสื่อสารธุรกิจด้านสื่อออนไลน์หรือแม้แต่ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของของเหลวทุกรูปแบบบางคนนี่คือขายอาหารทะเล เปิดห้องเย็นตู้แช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็อาหารแปรรูปต่างๆอันนี้ก็ถือว่าส่งผลดีนะคะแล้วก็ธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจประมงทุกอย่างด้วยงานด้านอสังหาริมทรัพย์นี่ถูกโฉลกหมดเลย คนที่ไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้ก็ถือว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะที่ส่งผลดีนะการเงินนี่รายได้จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเข้ามาด้วยนะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดนี่มีโอกาสพบรักทางไกลนะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยเป็นความสัมพันธ์รักที่จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้น เป็นคู่รักที่คู่แบกคู่หามช่วยเหลือกันจนร่ำจนรวย คือความสัมพันธ์ช่วงนี้มันอาจจะมีความรู้สึกว่ามันจะไปกันรอดไหมนะคะแล้วก็ชีวิตคู่จะรวยไหมอยู่ด้วยกันก็คือไพ่ยังบอกว่าถ้าเราช่วยเหลือกันไปเรื่อยๆนะคะคนสองคนก็จะทำให้ฐานะการเงินนะคะดีมากยิ่งขึ้นคืออยู่ด้วยกันนานๆแล้วมันรวยมันมีแต่เรื่องดีๆนะคะ ฉะนั้นคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะเรื่องงานเรื่องการเงินเรื่องความรักนี้ดี อาจจะมีการไปเปลี่ยนบรรยากาศไปเที่ยวธรรมชาติไปเที่ยวทะเลด้วยอันนี้ก็ถือว่าทำให้ความสุขในชีวิตคู่นี้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วคนไหนที่มีความรู้สึกว่าเราจะทำธุรกิจอะไรดีนะก็ลองคิดธุรกิจเก่าๆของตัวเองแล้วนำมาต่อยอดหรือบางคนนี่ยังคิดไม่ออกก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของของเหลวนะอันนี้ลองเอามาจับดูนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันศุกร์นะคะถือว่าดวงชะตาดีเหมือนกันนะคะการทำงานจะมีโอกาสที่จะได้รับความก้าวหน้าหรือมีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนี่ถือว่ารายได้ดีนะเป็นคนขยันเป็นคนเก่งนะก็หาในเรื่องของการเงินได้ดีแต่ว่าให้ระมัดระวังค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะฉะนั้นหาได้มากแต่ก็มีค่าใช้จ่ายเยอะอันนี้ยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินอยู่แต่ถือว่ารายได้ก็ยังดีอยู่นะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะมีเหตุให้จ่ายออกไปจนการเงินเหลือน้อยอันนี้ก็เราไปวางแผนให้ดีก็จะทำให้ส่งผลกับการเงินที่ดีระยะยาวความรักนี่คนโสดมีโอกาสพบรักที่ดีนะส่วนคนที่มีคู่สามีภรรยาเป็นความสัมพันธ์รักที่ยังปรับกันได้หรือยังให้กำลังใจกันอยู่นะคะคนที่เกิดในช่วงวันเสาร์อิทธิพลของไพ่การเดินทางนะคะเข้ามาสถิตอยู่นะมีโอกาสที่จะได้เดินทางอาจจะเดินทางทั้งในและต่างประเทศหรืออาจจะมีผู้ใหญ่นะจากทางไกลมาเยือนด้วยซึ่งส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานนะคะการทำงานก็มีการเคลื่อนไหวมีโอกาสเติบโตเลยนะคนที่ทำงานประจำมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือถ้ามีเรื่องของการโยกย้ายเกิดขึ้นก็จะโยกย้ายแล้วเติบโตมากขึ้นคนไหนที่กำลังมีความรู้สึกว่าอยากจะไปทำงานต่างประเทศนี้ไปได้ไหมคือไพ่การเดินทางมันมาเคลื่อนไหวแล้วถือว่าเกิดโอกาสนะคะดวงชะตาต้องรู้จักเข้าหาผู้ใหญ่ให้เยอะๆจะทำให้นะคะมีความมั่นคงในเรื่องของการทำงานมากยิ่งขึ้นส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีนะคะเพราะว่าดวงมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์นะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดพบรักต่างวัย พบรักทางไกล พบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะ อาจจะเข้ามาพัวพันนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะคะ คู่ครองรักยังอุปถัมภ์ดวงชะตาอยู่ แต่ส่วนใหญ่มักมีปัญหาเรื่องระยะทาง บางคนคู่ครองนี่ต้องเดินทางตลอด ไปทำงานที่นั่นที่นี่ หรือบางคนเนี่ยนะคะ ในเรื่องของความรักคู่ครองอยู่ต่างประเทศแบบเนี้ยไม่ค่อยได้กลับมาเจอกันเลย แต่เดือนนี้มีไพ่การเดินทางปรากฏขึ้น ไม่เราเดินทางไปหาเขา เขาก็จะเดินทางมาหาเรานะ ฉะนั้นมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะ หรือมีเรื่องของความสัมพันธ์รักที่ยังกลับมาพูดคุยกันอยู่ ฉะนั้นถือว่ายังเป็นความรักที่ดีนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีจอขึ้นต้นด้วยไพ่ถ้วยนะ ไพ่6ถ้วยก็คือไพ่ที่เน้นในเรื่องของความสบายใจครอบครัวนะคะ แล้วก็ยังไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรนะ ไพ่6ถ้วยยังอยากเป็นแบบนี้แหละ ทำอะไรก็ทำสิ่งที่เราชอบ กินอะไรก็กินของเก่าๆ ไปที่เก่าๆ คือ6ถ้วยนี่ชอบทำอะไรแบบเก่าๆอ่ะ ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรที่เป็นใหม่ๆหรอก เราชอบทำอะไรเล็กๆ แล้วมีความสุขนะคะ แล้วก็จะเป็นงานที่เหมือนกับว่าพูดปากต่อปากออกไปไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรมาก แต่นะคะใบสุดท้ายปรากฏไพ่จักรพรรดินะ ซึ่งหมายความว่านะคะ คนที่เกิดปีจอจะต้องเติบโตนะคะ จะเป็นคนที่ไปได้ไกลมากๆ บางคนนี่อาจจะเห็นช่องทางในเรื่องของธุรกิจเดิมของตัวเองแล้วต่อยอดแล้วก็ไปได้ยาวเลย หรือบางคนนี่มีความรู้สึกว่าเราจะอยู่แค่นี้ไม่ได้ละ มีคนเข้ามานะคะ เป็นที่ปรึกษาให้ทำให้เรื่องของการทำงานหรือธุรกิจนี้โตขึ้นเรื่อยๆ คือลักษณะเหมือนจากคนที่เป็นเด็กแล้วค่อยๆเติบโตจนเป็นคนที่มีพลังอ่ะ คือไพ่ถ้วยนี่จะไม่มีพลัง แต่พอไปเจอไพ่จักรพรรดิปุ๊บพลังเต็มเปี่ยมเลยเห็นไหมคะ ฉะนั้นมันมองได้2อย่างคือเราจากเด็กจะกลายเป็นคนที่เติบโต หรือ2เรานะคะจะไปเจอคนที่มีพลังมากๆนะคะ เข้ามาผลักดันน่ะทำให้เรื่องของดวงชะตาหรือการทำงานนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ที่ดีมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆด้วยนะวันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงาน แล้วเกิดความราบรื่นเกิดความสำเร็จ ก็คือวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ และก็วันเสาร์ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงก็คือวันอังคาร แล้วคนไหนที่กำลังจะร่วมลงทุนธุรกิจกับใคร ถ้าบุคคลนั้นเกิดวันอังคารนะคะ ให้หลีกเลี่ยงนะคะ เพราะว่าดวงชะตาอาจจะไม่ได้เกื้อหนุนกันนะ วันนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ